สวัสดีค่ะ OkPk เจ็ดสิบเจ็ด Channel ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็น เจ้าตัว ล้างนะคะ ไม้ล้างหลอดยาวนะคะ ซึ่ง เป็นตัวล้างเจ้าตัวหลอดสแตนเลสสตีลนี่นะคะ ก็เป็น สำหรับล้างหลอดนะคะ นี่แบบนี้ในร้านเราก็จะมีนะคะ เจ้าตัวไม้แบบนี้นะคะ ไม้ล้างหลอดนะคะ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวที่ จะรีวิวนี้นะคะ ก็คือตัวหลอดนะคะ ตัวหลอดซึ่งมีหลอดโค้งนะคะ แล้วก็หลอดตรงนะคะอ่าแต่หมายตัวหลอดนี่ไม่มีขายนะคะ <laughs> ขายมีมีแค่เจ้าตัวไม้นะคะทำความสะอาดหลอดนะ ตัวหลอดตรงนะอันนี้ที่เราที่เรามีนะคะ ตัวหลอดตรงนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ หรือว่า สิบ เซนเอ้ยสิบ นิ้วครึ่งนะคะ ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ แล้วก็ ประมาณ สิบ นิ้วครึ่งนะคะอ่ะอันนั้นสำหรับหลอดนะสแตนเลสนะคะ ตรงนะคะ แล้วก็ตัวโค้งนะคะเขาก็จะโค้งงอแบบนี้มาเลยนะคะ นี่ด้านนี้นะคะ ด้านโค้งที่เราต้องจุบๆนะคะสำหรับใครที่สนใจไม้ล้างหลอดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน ตัวนี้นะคะ นี่นะคะนะก็สามารถ ใช้งานล้างหลอดได้นะคะ